ยกให้ที่นี่เป็นร้านกระเพราที่อร่อยมากๆร้านหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบกินเมนูผัดกระเพราโดยเฉพาะกระเพราเนื้อต้องร้านนี้เลยครับนี่คือกระเพราลุงหวังครับสาขาสามย่านร้านกระเพราในตำนานที่คงความอร่อยเผ็ดดุดันมากว่า ยี่สิบ ปีครับร้านอยู่ในซอยจุฬาห้าสิบ ใกล้กับสามย่านมิตรทาวน์เลยนะครับในรูปนี่คือคุณแนนเจ้าของร้านครับผู้สืบทอดสูตรลับสุดยอดของผัดกระเพราที่ได้วิชามาจากลุงหวังซึ่งส่งมอบให้คุณแนนทำต่อซึ่งก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับเนื่องจากว่าชื่นชอบและหลงไหลในเมนูผัดกระเพราอยู่แล้วไปลงแข่งรายการเชฟกระทะเหล็กก็ชนะมาแล้วด้วยต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับความแตกต่างของผัดกระเพราที่นี่คือกระบวนการเตรียมเนื้อสัตว์และน้ำซอสครับขั้นแรกคือต้องต้มเคี่ยวเนื้อกับสมุนไพรสูตรเฉพาะจนหอมและได้เนื้อที่นุ่มเป็นเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นต่างๆคล้ายๆกับการทำเนื้อตุ๋นเพื่อทำก๋วยเตี๋ยวนะครับพอได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาสับเป็นชิ้นๆแล้วก็ใช้น้ำซุปจากการต้มเนื้อมา reduce หรือเคี่ยวให้น้ำมันระเหยออกไปนะครับเหลือแต่ความเข้มข้นของเนื้อเพื่อใช้ทำเป็นซอสผัดกระเพราเลยครับก็จะได้รสชาติความหวานหอมของเนื้อที่เข้มข้นจากนั้นก็พักไว้ให้ซอสเซ็ตตัวประมาณสิบสองชั่วโมงเลยนะครับแล้วถึงจะนำเนื้อที่ตุ๋นไว้กลับไปแช่ในซอสอีกสามชั่วโมงครับเพื่อให้ซอสมันเคลือบมันซึมเข้าไปในเนื้อนี่คือความแตกต่างจริงๆแล้วจะใช้น้ำมันหอยใช้ซอสปรุงรสก็ได้ครับแต่ที่นี่เขาไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะว่าเขาต้องการให้มันแตกต่างจริงๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าไม่มีร้านไหนทำแบบนี้แน่นอนและที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องไข่ดาวครับที่เกิดมาคู่กับผัดกระเพราไข่ดาวที่นี่ก็จะมีหลายแบบเราเห็นก็อึ้งอยู่เหมือนกันนะครับแค่ไข่ดาวเนี่ยทำให้มันอลังการมาได้ขนาดนี้ครับสำหรับเมนูที่ร้านก็จะเน้นหนักไปทางผัดกระเพราเลยครับมีความเผ็ดให้เลือกตั้งแต่ไม่เผ็ดเลยไปจนถึงเผ็ดสุดของทางร้านก็คือเผ็ดไฟลุกพ่นไฟนะครับนอกจากกะเพราแล้วก็จะมีเมนูผัดพริกแกงนะครับเมนูกระเทียมมีทั้งหมูเนื้อและไก่นะครับแล้วก็มีกับข้าวด้วยแล้วก็ราดข้าวราคาเริ่มต้นที่หกสิบบาทครับแล้วก็จะมีออเดิร์ฟอย่างเนื้อสเต๊ะหมูสเต๊ะแล้วก็ลูกชิ้นปิ้งด้วยนะครับชุดเนื้อสเต๊ะชุดนี้ก็เจ็ดสิบบาทครับปิ้งใหม่ๆร้อนๆกินกับน้ำจิ้มถั่วแล้วก็อาจาดส่วนลูกชิ้นเนื้อไม้ละสิบสามบาทครับเป็นลูกชิ้นเนื้อที่เนื้อเยอะแป้งน้อยนะครับน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มมะขามพริกขั่วหอมๆดีเลยครับอันนี้แล้วก็มีปอเปี๊ยะไส้กระเพราหมูสับนะครับเป็นฟิวชั่นที่กินแล้วเข้ากันดีราคาห้าสิบเก้าบาทสำหรับเมนูผัดกะเพรานะครับเรามาเริ่มกันที่พระเอกกันเลยนี่คือกระเพราเนื้อพ่นไฟราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทครับเป็นเมนูที่สร้างชื่อเสียงให้กับร้านและบุกไปโค่นเชฟกระทะเหล็กมาแล้วนะครับในนี้ก็จะมีทั้งเนื้อสับและเอ็นเนื้อตุ๋นที่เคี่ยวในซอสจนเข้มข้นก็คือไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยครับนอกจากพริกไทยเล็กน้อยผัดให้แห้งอีกนิดเดียวแล้วก็ใส่ใบกระเพราใบกระเพราที่ใช้ก็จะเป็นกระเพราไร่ที่มีไร่ประจำอยู่นะครับมันจะหอมและฉุนมากกระเพราเสร็จแล้วก็ราดบนข้าวรอไว้นะครับเมนูนี้จะเสิร์ฟพร้อมกับไข่ลาวาแฝดครับวิธีทำก็คือจะแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกแล้วก็ใช้ส้อมตีไข่ขาวให้ฟูนะครับจากนั้นก็ทอดไข่ขาวลงไปก่อนเลยพอเหลืองสวยได้ที่แล้วถึงจะใส่ไข่แดงลงไปนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าสั่งแยกก็สามสิบหกบาทนะครับแต่นี้มีแถมให้ในเมนูกระเพราเนื้อพ่นไฟอยู่แล้วครับแต่ว่าขอโฟกัสไปที่ตัวกระเพราก่อนแล้วกันครับมันเป็นกระเพราที่ไม่เหมือนใครตรงที่เวลาเรากินไปแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันอร่อยจากอะไรนะครับคือทุกอย่างมันกลมกล่อมมันนัวเข้ากันหมดไม่มีอะไรที่โดดเด่นไปกว่ากันเลยรสชาติมีเค็มมีหวานจากในตัวเนื้อที่สำคัญคือสั่งจานเดียวได้กินสองแบบครับคือทั้งเนื้อสับและเอ็นเนื้อตุ๋นนุ่มๆกินกับไข่ดาวที่ไข่ขาวกรอบฟูและไข่แดงเยิ้มๆแบบนี้บอกเลยว่าจานนี้สุดยอดของผัดกระเพราครับหรือถ้าบางคนชอบแบบธรรมดาเลยก็แนะนำเป็นกะเพราเนื้อสับครับเป็นเนื้อโคขุนราคาเจ็ดสิบบาทถ้าเพิ่มไข่ดาวกรอบก็เพิ่มอีกสิบแปดบาทนะครับอันนี้จะผัดมาแห้งๆหน่อยมีความหอมจากกระทะที่ผัดมาด้วยไฟแรงเนื้อสับมันจะมีกลิ่นคั่วแล้วก็ feel การกินผัดกะเพราแบบ basic ที่เราคุ้นเคยรสชาติกันดีนะครับไม่ต้องพึ่งพริกน้ำปลาเลยส่วนเมนูนี้คือกระเพราเนื้อตุ๋นครับใครฟันไม่ดีเจอนี้เข้าไปแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยนะครับเพราะว่าเนื้อเขาทำมันนุ่มมากเนื้อชิ้นใหญ่ที่ดูดน้ำซุปเข้าไปนะครับทำให้มันชุ่มฉ่ำเคลือบด้วยซอสกะเพราที่มีความเผ็ดระดับกลางๆจานนี้เก้าสิบสามบาทมาพร้อมไข่ดาวครับเมนูต่อมาเป็นกระเพราเนื้อเสือร้องไห้เนื้อนี้ก็จะใช้เนื้อสไลด์เกรดที่กินกับชาบูเลยนะครับผัดไม่นานแค่ให้เนื้อมันสุกพอดีโอ้โหนี่น่ากินมากเลยได้ทั้งเนื้อแล้วก็มันเนื้อหอมๆบวกกับความเผ็ดร้อนสะใจครับเสือร้องไห้คนกินก็แทบร้องไห้แล้วครับเมนูนี้กินกับไข่ดาวแบบธรรมดาก็มีนะครับราคาแปดสิบห้าบาทบวกไข่ดาวสิบสองบาทส่วนจานนี้เป็นกะเพราเอ็นเนื้อครับเอ็นล้วนๆที่มีรสสัมผัสนุ่มหนึบแล้วก็ได้ปริมาณเยอะดีมาพร้อมกับไข่ดาวกรอบลาวานะครับราคาเก้าสิบสามบาทส่วนจานนี้เป็นกะเพราหมูกรอบไข่ดาวเมนูยอดฮิตแล้วก็เมนูโปรดของใครหลายๆคนหมูกรอบที่นี่ทำถูกต้องตามตำรานะครับหนังกรอบเนื้อนุ่มชิ้นหนาๆราคาเก้าสิบเจ็ดบาทครับกระเพราเป็ดก็มีนะครับใครไม่เคยกินลองกินนะกระเพราเป็ดอร่อยมากจานนี้ก็จะมีกลิ่นของพริกไทยที่ชัดนิดนึงราคาแปดสิบเจ็ดบาทนะครับหรือถ้าใครเบื่อกระเพราก็มีพริกแกงด้วยจานนี้เป็นพริกแกงเอ็นเนื้อไข่ดาวน่ากินสุดๆราคาเก้าสิบสามบาทนอกจากนี้ก็มีชุดโปรโมชั่นด้วยนะครับสั่งเป็นชุดสุดคุ้มมากินกับผัดกระเพรานะครับชุด A เพิ่มยี่สิบห้าบาทจะได้ซุปสาหร่ายกับน้ำเปล่าหรือน้ำอัดลมหนึ่งขวดนะครับชุด B เพิ่มสี่สิบห้าบาทจะได้ลูกชิ้นปิ้งสองไม้ซุปสาหร่ายกับน้ำเปล่าหรือน้ำอัดลมหนึ่งขวดแล้วก็มีชุด C เพิ่มเจ็ดสิบห้าบาทก็จะได้ปอเปี๊ยะไส้กระเพราหมูซุปสาหร่ายกับน้ำเปล่าหรือน้ำอัดลมนะครับเป็นร้านกระเพราร้านเล็กๆที่คนแน่นร้านทุกวันแต่แนะนำอย่ามาตอนเที่ยงนะครับไม่อย่างนั้นไม่มีที่นั่งแน่นอนคนจะเยอะแบบนี้ทุกวันเลยนะครับไหนจะมีคิวหน้าร้านอีกโอ้โหเยอะมากนะครับร้านลุงหวังกระเพราพ่นไฟตอนนี้มีทั้งหมดสามสาขาครับสาขานี้คือสาขาสามย่านแล้วก็จะมีสาขาศรีสมานนะครับแล้วก็สาขาเมืองทองใกล้ที่ไหนไปที่นั่นหรือว่าอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงก็ลองสั่ง delivery ไปกินกันได้นะครับเดี๋ยวแปะพิกัดและรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ